เพื่อนๆครับ วิธีการกดเพื่อโทรออกง่ายๆเองนะครับ เพื่อนๆทุกคน สามารถทำรายการได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าเพื่อนจะเป็นน้องใหม่ที่เข้ามาใช้ iPhone ก็อย่าหนักใจไปเลยฮะ ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วเดี๋ยวเพื่อน ก็จะโทรออกได้ด้วยตัวเองนะครับ ไปที่แอปโทรศัพท์กันก่อนนะครับ
โทรศัพท์ แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอโทรศัพท์แล้วเราใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
โทรศัพท์ หน้าจอโฮม กลุ่ม ปุ่ม
เมื่อเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ ใช้ 1 นิ้ว แตะตรงขวาล่างให้เถิบ เข้ามา ในนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปขวาสุดเลยเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ 5 เราจะไปตัวเลือกที่ 4 กันนะครับ
รายการแถบแป้นตัวเลข ปุ่ม ทับ4 จาก5
แป้นตัวเลขตรงนี้แหละครับ ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก เข้ามาแล้วนะฮะ เข้ามาแล้ว
โทร ปุ่ม
เมื่อเราลากนิ้วดูนะครับ จะเจอ ปุ่มโทร
ดอกจัน ดอกจัน
ปุ่มดอกจัน แล้วก็
0แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อป้อนเครื่องหมายบวกสี่เหลี่ยม
ปุ่มศูนย์ สี่เหลี่ยม
โทร รายการแถบราย โทร ปุ่ม
นะครับ ถึงตรงนี้ผมขอแสดงความเห็นเพิ่มเติมไปอีกนิดนึงครับเพื่อนๆครับ วิธีที่ผมใช้ ที่คุ้นเคยถนัด แล้วผมเชื่อว่ามันสะดวกกับผมมากที่สุดเนี่ย ผมใช้วิธีการลากนิ้วครับ ลากนิ้วเมื่อเจอกับ ตัวเลือกที่เราต้องการ ยกนิ้วขึ้นนะฮะ ยกนิ้วขึ้น อันนี้เป็นวิธีการป้อนที่ผมสะดวกแล้วก็ถนัดนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนที่ดูเหมือนว่าเอ๊ะจะชอบวิธีนี้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไป ปรับเปลี่ยนวิธีการป้อนกันได้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อยู่นะครับ แต่ อีกวิธีหนึ่งที่ มีเพื่อนเรานิยมใช้กันพอควรเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับ คือวิธีการปัด แล้วก็เมื่อไปถึงตัวเลือกที่เราต้องการใช้ 1 นิ้ว แตะ 2 ครั้งจึกๆ ซึ่ง ถ้าเกิดเราคิดดูดีๆนะครับ มันจะทำให้ขั้นตอนการป้อนเนี่ย ยุ่งยาก มากเลยทีเดียวนะฮะ สมมุติว่าเราอยู่ที่ 1 สมมติเราอยู่ที่เลข 1 นะครับ เราต้องปัดไปหา 2 ปัดไปหา 3 หากเราต้องการไปที่ 0 เนี่ย เราปัดไปหา2และหา3หา4หา5หา6หา7หา8หา9หาดอกจันแล้วปัดต่อไปอีก ถึงจะเจอ0แล้วเราค่อยแตะนิ้วจึ๊กจึ๊กนี่นะครับ แล้วสมมุติเราอยู่ที่0อย่างนี้ฮะ เราอยู่ที่0เราจะปัดไปหา8ก็ต้องปัดไป หาดอกจันก่อน ปัดซ้ายไปหาดอกจันแล้วปัดซ้ายไปหา9แล้วปัดซ้ายไปถึงจะเจอ8เมื่อเจอ8แล้วก็จึ๊กจึ๊กอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ทีนี้ ได้0 8แล้วถ้าเกิดเราจะเอา1อีกเนี่ย ต้องปัดย้อนไปเยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้วิธีการลากนิ้วเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่คุ้นเคย สามารถฝึก กันได้นะครับสามารถฝึกฝน สร้างความคุ้นเคยคุ้นชินให้กับเราได้ลองฝึกโดยการลากแล้วก็ยกนะครับจะทำให้ง่ายแล้วสะดวก แล้วก็จะเร็วให้กับเรามากเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองป้อนเบอร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวิธีการลากเนี่ย มันจะเร็วแล้วก็ง่ายยังไง ผมจะวางนิ้วลงไปที่แป้นพิมพ์แล้วนะครับ
0โทรปุ่ม
นี้ตรงนี้คือเป็นปุ่มโทรนะครับ ผมเลื่อนนิ้วขึ้น
0
ก็จะเจอ 0
แต่2ครั้งค้างไว้เพื่อป้อนเครื่องหมายบวก
แล้วถ้าเกิดผมไม่เจอ0แต่ผมจะหา0เราก็ไม่ต้องยกนิ้วขึ้น ไม่ต้องยกนิ้วขึ้นนะครับถ้าเกิดยังไม่เจอตัวที่เราต้องการ เราลากนิ้ว เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขึ้นบนลงล่างได้ทั้งนั้นสมมุติผมจะหา 0แต่มันไปเจอ8อ่ะ
8 TUB
แต่มันไปเจอ8ทั้งที่ผมต้องการ0อย่ายกขึ้นนะครับถ้าเกิดยกขึ้นเมื่อไหร่เท่ากับ เราเลือกตัวนั้น สมมุติผมมาเจอ8ตอนนี้ ถ้าเกิดผมยกผมก็จะได้8ไปทีนี้เราไม่ต้องยกนะครับ ก็ลากลงมาก็จะเจอ0เพราะว่า0อยู่ตรงกันกับ8นั่นเองนะครับสมมุติผมจะเอา0อ่ะ
0
นี่
แต่2ครั้งค้างไว้เพื่อป้อนเครื่องหมายบวก
ผมลากลงมาแล้วผมก็ได้0แล้วผมก็ยกขึ้น
0
ได้แล้วตึ๊ดแล้วนะครับอันนี้คือผมกด0ไปเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าตัวเลขต่อไปผมจะเอา2นะครับผมก็วางนิ้วลงไปอีก
0
ก็จะเจอ 0เลื่อนขึ้นไปครับ
แต่2ครั้งค้างไว้เพื่อป้อนเครื่องหมายบวก
ผมจะเอา0 2นะครับ0ได้ไปแล้วผมจะเอา2เลื่อนขึ้นไป
8
ได้
TUB
8ไม่ยกนะครับเลื่อนขึ้นไปอีก
5
นี่
JKL
ได้5ไม่ยกนะครับเลื่อนขึ้นไปอีกอยู่ตรงกันเลย
2
นี่ได้ 2แล้วผมก็ยกขึ้นเลย
ABC 2
ผมได้ 02 แล้วครับตอนนี้ครับ และทีนี้ผมจะเอา 0 2 2 อีกทีหนึ่งผมก็แตะนิ้วลงไป
5
มาเจอ 5 มาเจอ
JKL
5 ก็เลื่อนขึ้นแค่นั้นเองฮะ ไม่ต้องปัดให้ยุ่งยากเลยครับ ยกไม่ต้องยกด้วย แล้วก็เลื่อนนิ้วขึ้นไป เดี๋ยวก็เจอ
2
2 นี่เจอ 2 แล้วยกขึ้นเลยครับ
ABC 2
ตอนนี้ผมได้ 0 2 แล้วก็ 2 แล้วนะครับ ต่อไปผมจะเอา 4 ครับ ผมวางนิ้วลงไป
5
ก็เจอ 5 ไม่ต้องปัดเลยฮะ
JKL
ลากนิ้วไปทางซ้าย
4 7 4
ไปเจอ
GHI
7 ก็เลื่อนขึ้น มันก็เป็น 4 พอเจอ 4 ยกนิ้วขึ้นเลยครับ
4
จึงผมได้ 4 แล้ว 0 2 2 4 ต่อไปผมจะเอา 6 นะครับ วางนิ้วลงไป
8
เจอ 8 อ่ะ
PUB
เลื่อนขึ้นเลยครับ
5
เจอ
JKL
5 พอเจอ 5 ปุ๊บ เลี้ยวมาทางขวา ลากมาทางขวาเลยครับ
6
นี่ 6 ยกขึ้นเลยครับ
MNO 6
จึง 0 2 2 4 6 ผมได้แล้ว 0 2 2 4 6 ต่อไปผมจะเอา 3 ครับ วางนิ้วลงไปเลยครับ
6 MNO
ผมเจอ 6 นี่ ผมเลื่อนขึ้นเลยฮะ เพราะว่า 3 อยู่ข้างบน 6
3
เมื่อเจอ
DEF
3 ยกนิ้วขึ้นเลยครับ
3
ได้แล้ว ต่อไปผมจะเอา 8
0
เอ๊ะ มาเจอ 0 เลื่อนนิ้วขึ้นเลยครับ
แต่2 ครั้งค้างไว้เพื่อป้อนเครื่องหมายบวก
ก็จะเจอ 8 ยกขึ้นเลยครับ
8 PUB 8
นี่ 0 2 2 4 6 3 8 ต่อไปผมจะเอา 3 อีกนะครับ
6
เจอ 6 อีกแล้ว
MNO
เลื่อนนิ้วขึ้นเลยครับ
3
แล้วก็ยกขึ้น
DEF 3
ได้ 3 แล้วนะครับ ต่อไปผมจะเอา 5 เจอ
8
8 อีกแล้ว
PUB
เลื่อนขึ้นเลยครับ
5
แล้วก็ยกนิ้วขึ้น
JKL 5
นี่ไงครับ เบอร์ที่ผมได้จากการกดเมื่อสักครู่ จริงๆแล้วจะเร็วมากเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ เพียงแต่ผมต้องการจิ้มไปแล้วก็พูดไปอธิบายไป รีวิวไปจึงใช้เวลาอยู่สักระยะหนึ่ง สามารถมาทวนดูได้นะครับ โดยจิ้มนิ้วไปที่บนๆของแป้นพิมพ์นิดนึงนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ 022463835 ช่องป้อนข้อความ แต่ 2ครั้งเพื่อ
เดี๋ยวเขาแจ้งว่า
เพิ่มเบอร์ ปุ่ม เบอร์โทรศัพท์ 022463835 ช่องป้อนข้อความ
นี่ไงครับ
แต่ 2ครั้งเพื่อแก้ไข
แต่เขาพูดเร็วไปหน่อยเนาะ ผมจะขอปรับให้เขาพูดช้านิดนึง
ตัวอักษร คำ ความเร็วการพูด 70% 65% 60% ตัวบรรจุ เบอร์โทรศัพท์ 022463835 ช่องป้อนข้อความ แต่ 2ครั้งเพื่อแก้ไข
เบอร์ ที่ป้อนไปเมื่อสักครู่ 0 2 2 4 6 3 8 3 5 ครับเพื่อนๆครับ เมื่อเรากดเบอร์ทุกตัวตามที่ เราต้องการไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ถูกต้อง เราก็สามารถ ไปหาปุ่มลบได้นะครับ โดยที่ลากนิ้วลงมา
0
นี่
แต่ 2ครั้งค้างไว้เพื่อป้อนเครื่องหมายบวก
ลาก นิ้วลงมาอีก
โทร ปุ่ม
ก็จะเจอปุ่มโทร ลากนิ้วมาทางขวาเลยครับ
ลบ
นี่ ก็จะเจอปุ่มลบตรงนี้
5
นี่สมมุติว่า 5 เนี่ยผมกดไม่ถูกนะครับ เลือกไม่ถูก สมมุติผมจะเอา 0 2 2 4 6 3 8 3 7 อย่างนี้ฮะ ผมไม่เอา 5 เนี่ย แต่ ผมเผลอกด 5 ไปแล้ว อย่างนี้ฮะ เราก็ป้อนตัวเลขใหม่ที่เราต้องการได้นะครับ
ดอกจัน
ตอนนี้เจอดอกจัน ผมก็เลื่อนขึ้นไปให้เจอ 7
7 7
พอเจอ 7 เสร็จก็ยกนิ้วขึ้นนะครับ ทีนี้วิธีการอ่านวิธีการทวนตัวเลขที่เราได้ป้อนไปเมื่อสักครู่ ก็ใช้ 1 นิ้วแตะตรงบนๆนะครับ บนๆของหน้าจอนิดนึง
เบอร์โทรศัพท์ 022 4 6 3 8 3 7 ช่องป้อนข้อความ
นี่ เขาก็ทวนให้ฟังนะครับว่า
แต่2 ครั้งเพื่อแก้ไข
0 2 2 4 6 3 8 3 7 เอ๊ะ ไม่ถูกนะ รู้สึกว่ามันต้องเป็น 5 ไม่ใช่ 7 นะ อย่างนี้เราก็สามารถลบได้อีกฮะ ก็ลากนิ้วลงมา
9
นี่เจอ 9 ลากลง อีกครับ
W X Y Z สี่เหลี่ยม
เจอสี่เหลี่ยม ลากลงมาอีก
ลบ
ลบ ตรงคำว่าลบนี่ฮะ เรายกนิ้วขึ้น
7
ปึ้งก็จะลบ 7 ออก จะลบตัวสุดท้ายออกนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ป้อนเลขที่เราต้องการได้เลยครับ สมมุติเราจะเอา 5 เราก็ไปเลือก 5 มาได้เลยครับ
8 5 5
นี่ได้ 5 มาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเราต้องการจะโทรออก เพราะว่าเบอร์ทุกอย่างเนี่ยมันถูกต้องแล้ว เราก็ลากนิ้วลงมา
โทร ปุ่ม
นี่ ตรงปุ่มโทรนี่แหละครับ เจอปุ่มโทรเสร็จ เราก็ยกนิ้วขึ้น ยกนิ้วขึ้นตรงคำว่าโทรนะครับ ทีนี้แหละครับ เมื่อยกนิ้วขึ้นเสร็จแล้ว เราก็ใช้ 1 นิ้วไปแตะ 2 ครั้ง จึกจึก ก็จะเป็นการโทรออกแล้วนั่นเองนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆอย่างนี้เองนะครับเพื่อนๆครับ สิ่งที่ผมต้องการจะเน้นย้ำคือ วิธีการลากนิ้ว จะง่ายสะดวกเร็ว แล้วคล่องตัวคล่องมือมากที่สุด มากกว่าการ ปัดแล้วก็จึกๆครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆ ไปลองดูกันได้นะครับ ส่วนวิธีการลบ จะมีแบบลบทีละตัวนะครับ ลบทีละตัว ลบยังไง สมมุติลบทีละตัวก็เลื่อนนิ้วมาตรงตำแหน่งลบที่ว่าไปเมื่อสักครู่
สี่เหลี่ยม
นี่ตรงนี้สี่เหลี่ยมลากลงมาอีก
ลบ 5
นี่ลบ5ออกไป ถ้าเกิดเราต้องการลบตัวถัดไปก็วางนิ้วลงที่ลบนะครับ
ลบ
แล้วก็ยกขึ้น
3
นี่ลบ3แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าโอ้มันไม่ถูกทั้งหมดเลยเรากดผิดไปทั้งหมดเลย ตรงคำว่าลบตรงนี้เราใช้1นิ้วแตะจึ๊กจึ๊ก คือแตะ2ครั้งนะครับ แล้วครั้งหลังเนี่ยค้างไว้ ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ
3 6 4 2 2 0
ครับ เขาก็
0 โทร โทร ปุ่ม
จะไล่ทวนจากข้างหลังมานั่นเองนะฮะ แล้วเขาก็ค่อยๆลบไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว แล้วก็ทวนให้เราด้วยว่าเขาลบไปถึงตัวไหนแล้วนั่นเองนะครับ และทีนี้เมื่อเราลบไปเสร็จแล้วนะครับ ลองหาดูปุ่มลบจะไม่มีแล้วนะครับ
สี่เหลี่ยม
นี่ตรงนี้สี่เหลี่ยม ลากนิ้วลงมาไม่มี ลากนิ้วมาทางซ้าย
โทร ปุ่ม
ก็จะเจอปุ่มโทร นี่
0 โทร ปุ่ม
จะเจอปุ่มโทร ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเกิดเราได้ป้อนอะไรลงไปนะฮะ ป้อนตัวเลขอะไรลงไปนะครับ ทางขวาของปุ่มโทรก็จะมีปุ่มลบ ตอนนี้ไม่มีนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเรียงของตัวเลขนะครับ เรียงอยู่เหมือนกับโทรศัพท์แบบปุ่มกดเลยครับเพื่อนๆครับ วิธีการเรียงนะครับ เราจะเอาจากไหนดี จะเอาจากโทรข้างล่างเนาะจะเอาจากโทรข้างล่าง
โทร ปุ่ม
นี่ตรงนี้เป็นปุ่มโทรนะครับ เลื่อนขึ้นไปตรงๆนะครับ
0
ก็จะเป็น0
แต่2ครั้งค้างไว้เพื่อป้อนเครื่องหมายบวก
ขึ้นไปเลย0ขึ้นไป
8
เป็น 8 ขึ้นไปข้างบน 8 ก็จะเป็น
TUV 5 JKL
5 ข้างบนของ 5 ก็จะเป็น 2 จะเป็นอย่างนี้นะครับ
2 ABC
แล้วถ้าเกิดขึ้นไปถึง2แล้ว ถ้าเกิดไปทางซ้ายของ2
4 1
ก็จะเป็น1ข้างล่างของ
4
1 ก็จะเป็น
GHI
4 ข้างล่างของ 4 ก็จะเป็น 7 ข้างล่างของ 7 ก็จะเป็นดอกจัน
7 PQRS ดอกจัน
ทางขวาของดอกจัน
0
ก็จะเป็น 0
แต่2ครั้งค้างไว้เพื่อป้อนเครื่องหมายบวก
ทางขวาของ 0
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม แล้วข้างบนของสี่เหลี่ยม
9
เป็น 9 ข้างบนของ 9 ก็จะเป็น
W X Y Z 6 M N O
6 ข้างบนของ 6
3
ก็จะเป็น 3
D เบอร์
เขาก็จะไล่เรียงเหมือนกับโทรศัพท์ปุ่มกดเลยครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดเราเอาทีละแถวบางคนบอกว่าเอาแบบนี้มันมั่วนะ มันไม่คุ้นเคยอ่ะ เราจะเริ่มจากหนึ่งได้ไหมได้นะครับ แต่เราเริ่มจากไหนไปไหนเนี่ยไม่ได้สำคัญเลยฮะขอให้เราได้รู้ว่าตัวไหนอยู่ถัดจากตัวไหนตัวเลขอะไรอยู่ถัดจากตัวเลขอะไรแค่นั้นเลยครับ เริ่มจากตรงหนึ่งก็ได้นะครับ
4 1
นี่หนึ่งอยู่ตรงนี้ทางขวาหนึ่งก็จะเป็น
2
2 ขวา2ก็จะเป็น
B C 3 D E F
3แล้ว4อยู่ไหน
5 4
4ก็ จะอยู่ใต้เลข1เมื่อสักครู่
G H I
ทางขวา4ก็จะเป็น
5
5 ทางขวา5ก็จะเป็น
J K L 9 6
6เอ้ย
M N O
ผมบอกว่า9เนี่ยผมลากนิ้วแฉลบไปด้านล่างนะครับ และทีนี้อันนี้4 5 6เป็นแถวที่2แล้วแถวที่3ล่ะ
7
แถวที่3ก็คือ
P Q R S
7 7อยู่ตรงไหนอยู่ใต้4นั่นเองนะครับ ถัดมาจาก7มาทางขวานะครับ
8
ก็จะเป็น 8ถัดมาจาก 8เป็น 9แล้วก็ดอกจันนี่อยู่ตรงไหนอีกดอกจันก็อยู่ข้างล่างของ7นะครับ
T U V 9 W ดอกจัน
แล้วทางขวาของดอกจัน
0
ก็จะเป็น 0 ทางขวาของ 0ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม
แต่2ครั้งค้างไว้เพื่อป้อนเครื่องหมายบวก สี่เหลี่ยม
แค่นี้เองนะครับ
เครื่องหมายตัวเลข
แค่นี้เองนะครับ
ลบ เครื่องหมายตัวเลข 0
บางทีถ้าเกิดเรากดไปสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าเครื่องหมายตัวเลขนะครับอันนี้ voice over เขาจะออกเสียงว่าเครื่องหมายตัวเลข ถ้าเกิดเรายังไม่ได้กดยังไม่ได้เลือกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสี่เหลี่ยม ในบางกรณีเขาก็จะเรียกว่าชาร์ปอันนี้จากคำที่ใช้พูดกันนะครับอาจจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมอาจจะเรียกว่าเครื่องหมายตัวเลขอาจจะเรียกว่าชาร์ปก็เรียกกันได้อยู่นะครับ อันนี้เราจะได้เข้าใจตรงกัน เพื่อนๆครับ วิธีการดังกล่าวนี้ ทำให้เรากดง่ายสะดวกและก็เร็ว ตำแหน่งที่เราจะเล็งเราควรจะเล็งตรงไหนดี เล็งตรงกลางๆเลยฮะ เริ่มแรกที่เราจะวางนิ้วลงไป ตรงกลางๆคือตรงไหน ที่ผมเล็งแล้วก็คาดหวังไว้ตลอดคือปุ่มเลข5
8 5
ไม่ตร
J K L
ง 5 ไม่ตรง5เสียทีเดียวก็ลากนิ้วขึ้นไป ทำไมที่เลือก5 5เป็นตัวเลขที่อยู่กึ่งกลางเลยนะครับ เพราะว่า ทางซ้ายของ5ก็คือ
4
เป็น4
G H R 5
นี่
J K L
ซ้ายของ5ก็คือ4แต่ถ้าเกิดทางขวาของ5ก็คือ
9 6
เป็น6 ผม
M N O
ฉลับไปเป็น9นะครับ
5
แล้วถ้า เกิด ข้างบนของ
J K L 2
5เป็น2นะครับ
5 J K L
ข้าง ล่างของ5ก็เป็น
8
8
0 โท โท ปุ่ม
ครับเพื่อนๆครับ ตัว5ตัวเลข5ถ้าเกิดเป็นรุ่นของปุ่มกดเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ จะมีปุ่มจะมีตำหนิ จะมีเครื่องหมาย เพื่อให้คนพิการทางสายตาเนี่ยได้รู้ว่าตรงนี้แหละ คือ5แล้วก็5เนี่ยเป็นกึ่งกลางของตัวเลขนะครับ ถ้าเกิดเราไปแตะ5ได้แล้วเนี่ย ซ้ายก็เป็น4ขวาก็เป็น6บนก็เป็น2ล่างก็เป็น8นะครับถ้าเกิดเฉียง ขึ้นมาด้านซ้ายก็จะเป็น1เฉียงบนขวาก็จะเป็น3เฉียง ล่าง ซ้ายก็จะเป็น7เฉียงล่างขวาก็จะเป็น9แบบนี้นะครับ เท่ากับว่าเราก็สามารถหาจุด หาพิกัด หาตำแหน่งของ ตัวเลขอื่นๆได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิด เรา เริ่มต้นที่5อย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป๊ะ ก็ลากนิ้วเอาได้นะครับ ทีนี้มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราเผลอจิ้มเข้าไปในแป้นพิมพ์แล้ว แสดงว่าเราก็ต้องเจอตัวเลขต่างๆ แต่เราไม่ได้ตั้งใจ และถ้าเกิดเรายกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าต้องได้มาเลขหนึ่ง เราจะทำยังไง วิธีการก็คือง่ายๆเองนะครับ เราลากนิ้วให้เลยขอบไปเลยฮะ สมมุติผมเผลอ ในขณะที่ลังเลใจอยู่ว่าจะกดเบอร์อะไรนะจะกดเลขอะไรนะเบอร์ต่อไปเนี่ยตัวต่อไปที่เราต้องการจะโทรเนี่ย0ไปแล้ว8ไปแล้วสมมุติอย่างนี้ฮะตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะ ในขณะที่เรายังไม่ชัดอย่างนี้เราเผลอไปวางนิ้ว
5
เนี่ยถ้าเกิด เรายกขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย
J K L
เรายกขึ้นเมื่อไหร่ถ้าเกิดใช้วิธีแบบลากเนี่ยมันก็จะได้ตัวเลขมา1ตัวใช่ไหมฮะ มันต้องเป็นภาระอีกพอยกขึ้นมาเนี่ย ได้เลขมา1ตัว เท่ากับว่าตัวนั้นมันเป็นเลขที่ผิดแล้วเราก็จะต้องไปลบมันอีก วิธีการ ที่เผลออย่างนี้นะครับ เผลออย่างนี้ โดยที่ไม่อยากจะเอาตัวเลขอะไรออกไปเนี่ยง่ายๆเองนะครับ เลื่อนนิ้วออกไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ แต่ลากไปนะครับนิ้วนี่คือลากไปไม่ต้องยก สมมติลากไปทางซ้าย
4
มาเจอ4เลยไปอีก
GHI
เลยไปอีก นี่ เลยไปจาก4เนี่ยมันไม่พูดแล้วฮะ พอมันไม่พูดอะไรแล้วยกขึ้นได้เลยครับ
4
เอ้ย ได้4อีกเอ้ยอย่างนี้คือยังไงฮะ ตำแหน่งที่ผมยกขึ้นเมื่อสักครู่เนี่ย มันไม่พูดอะไรก็จริงแต่มันยังอยู่บนหน้าจออยู่ เอาใหม่นะครับ
8
นี่ตอนนี้ผมจิ้มมาเจอ8แต่ผมจะไม่เอาอ่ะ8ลากนิ้วไปเลยฮะสมมุติลากไปทางซ้ายเนาะลากไปทางซ้าย
TUV 7
เจอ7
PQRS.
เลยไปอีกเลยไปอีกเลยขอบไปอีก เลยขอบหลุดขอบไปเลยฮะ นี่ ก็ไม่ได้เลข7ไม่ได้เลขอะไรมาเลยเพราะว่าผมลากจนกระทั่งว่า เลยขอบไป ตรงนี้ผม กำลังจะอธิบายว่ายังไงครับ ผมกำลังจะอธิบายว่าแม้ว่าจะเลยจากตัวเลขไป แต่ถ้าเกิดมันอยู่บน หน้าจออยู่ ยกขึ้นเมื่อไหร่ ตัวเลข ตัวสุดท้ายที่เขาขานไว้เนี่ย จะได้ติดนิ้วมา อย่างนี้นะครับ วิธีการถ้าเกิดเราไม่ให้ติดนิ้วมา ลากนิ้วไปเลยลากจนกระทั่งว่าหลุดจาก ขอบหน้าจอไปเลยนะโดยที่ไม่ต้องยกขึ้นนะครับ ครับเพื่อนๆครับ วิธีการดังกล่าวนี้ เราทุกคนสามารถเติมเต็มให้กับตัวเองได้ สามารถฝึกกันได้ หัดกันได้ ส่วนการตั้งค่า แบบไหนดีกว่าแบบไหน ผมว่าขึ้นอยู่กับการฝึกแล้วก็ความคุ้นเคยของเรานะครับแต่ผมยังเชื่อมั่นว่า วิธีการลากแล้วยก จะทำให้เรา ป้อนได้เร็วง่ายสะดวก กับเรามากที่สุดครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า